สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
อ่าแนะนำตัวกันก่อน
ครับผมสมิธ ภาสวิชญ์ครับ
สวัสดีค่ะ Candy BLYSS ค่ะ
สวัสดีค่ะลิซ่า BLYSS ค่ะ
สวัสดีค่ะลียา BLYSS ค่ะ
อ่าพูดถึงงานวันนี้หน่อยที่มาร่วมงานมีโชว์เริ่มต้นก่อนโชว์แต่ละคนเป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ BLYSS ได้โอกาสมาร่วมกับงาน Praew Talk ปีนี้นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มามอบเพลงติ๊กถูกมาเป็นความสุขเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยค่ะ
ก็ก็เช่นกันครับเป็นเกียรติมากๆคือถ้าถ้านับก็คือเราก็เป็นผมกับพี่ก็เป็นเวทีแรกเหมือนกันก็ตื่นเต้นครับไม่เคยแสดงในห้างห้างใหญ่แล้วก็คนเยอะมากวันนี้ก็ก็ขอบคุณแพรวมากครับ
พูดถึงงานวันนี้ Praew Talk เนาะเป็นเรื่องการสร้าง story ความใจแต่ละคนงานเออแบบวันนี้มีเรื่องกับการจะ talk ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่มาเป็นแรงกำลังใจ แล้วก็เป็นบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่มางาน Praew Talk ทุกปีอยู่แล้ว นี่ก็จริงๆ BLYSS กับพี่สมิธก็แน่นอนว่าติดตาม Praew Talk มาทุกปีก็ขอบคุณมากๆ ที่เชิญพวกเรามาร่วมในงานวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อและคนที่มีความฝันก็อยากให้พยายามแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ค่ะแคนดี้เชื่อว่าทุกความพยายามมีค่าเสมอ แล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจรับรองว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในความฝันของตัวเองแน่นอนค่ะ
อ่ะสาวๆมีอะไรเสริมไหมคะ
ค่ะก็ด้วยความที่เป็นครั้งแรกที่มา Praew Talk ลียาก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ก็ได้เปิดโอกาสให้กับลียาบลิสพี่สมิธแล้วก็เพื่อนนักแสดงและศิลปินทุกๆคนได้มาเปิดโอกาสได้คุยถึงแรงบันดาลใจที่อยากมอบให้กับทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้นำไปใช้แล้วก็นำไปคิดดูนะคะ
มีอะไรเสริมไหม
วันนี้ที่ Praew Talk เรามีแรงบันดาลใจเราอยากจะ
อ๋ออะไรมัน
talk อะไรกับเรื่องงานนี้
ก็ก็ต้องขอบคุณแพรวที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับคือตัวผมเองก็ชอบชอบอะไรที่ให้แรงบันดาลใจคนอยู่แล้วแล้วก็ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ออกมาเขาเรียกว่าให้กำลังใจแล้วก็มาบอกว่าเออเรากว่าจะมาถึงแบบเราก็ฝ่าฟันกันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากให้คนที่ท้อหรือว่ามีอุปสรรคอยู่นะครับอ่าผ่านพ้นมันไปด้วยดีครับ
วันนี้แฟนๆมาหากันเยอะมากเลยแบบบอกอะไรถึงแฟนๆหน่อยได้ไหมคะแบบวันนี้มาอีเวนต์แฟนๆ
จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นงานที่ดีมากๆอีกงานหนึ่งในทุกปีที่จัดนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถช่วยเหลือสมทบทุนได้ที่โครงการ Praew Charity นะคะ แล้วก็สามารถมารับแรงบันดาลใจแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากแพรวได้เลย ค่ะรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
มีพรุ่งนี้วันหนึ่งอย่าพลาดนะคะ
พี่สมิธนะคะวันนี้แฟนเสียงกรี๊ดแล้วคนดังมากเลย
หน้าม้า จ้างมาวันนี้ก็ก็ก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ เขาเรียกว่าผมว่าทุกคนนอกจากได้มาดูโชว์สนุกสนุกของพวกเราแล้วก็ ผมก็หวังว่าจะได้แบบแรงบันดาลใจจากพวกเรากลับไปเหมือนกันครับ
ท้ายฝากผลงานหน่อย
ค่ะ ก็มีเพลงของพวกเรานะคะ เพลง Verify ติ๊กถูก สามารถรับชมได้นะคะที่ ซี เอส สาม Thailand Music ค่ะ มี เอ็ม วี นะคะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ แล้วเราก็จะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ก็ของผมก็ฝากเพลงเช่นกันครับ เพลงทรงลงเซงเลงนะครับผม ฟังได้ที่ YouTube ซี เอส สาม Thailand แล้วก็ฝากซีรีส์เพียงเธอด้วยครับ ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งครับ ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ